เอาละครับวันนี้อยู่เกม eFootball นะครับ วันนี้นะครับนี่คือแมตช์นะครับที่ถ้าชนะนะครับ จะได้ขึ้นไป อ่าดิวิชั่นสามเลยนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Buriram United prepare for one of the most important games in their history.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิด บ้านพบกับทีม อะไรก็ไม่รู้ครับรูปดาวนะครับ
Must they must win. It is the most unmissable of games,
อ่า ครับ
the real epitome of do or die.
ก็ ทีมรูปดาวจะเป็นเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับเคลียร์มานะฟาบินโย
And expectations are rising and decibel levels are rising.
ที่อัลบา นะ ครับมาคินยอสนะครับ
The noise is quite something.
ล็อกมาอย่างสวย
You can feel what football means to the people
เอคิลิยานิบา เบ้ดีแคนไลท์ว่าไงโอ้โห หลอกไม่ผ่านครับเบนาโดซิวาจังหวะนี้
in this part of the world.
คีริ ยานิบาเบ้โอ้โห
You can see we've already started here.
แตะมาเปิดมาลูกนี้อื้อหือเข้าซองอีเก้คาซิยาสนะ
Buriram United cannot afford to slip up here.
ครับ แฟรงค์แลมพาร์ด
Terrific support, and they're going to need it all.
ดีแคนไลท์ ดีแคนไลท์ส่งมาด้านซ้ายเอคิลิยานิบาเบ้ตัดเข้ากลางอย่างสวยครับเปิดมาสวยงามครับมาที่คริสเตียโนโรนัลโด
Mbappe.
เปิดมาลูก
Ball swung in.
นี้ว่าไงอือหือแฟรงค์แลม พาร์ดครับ
Some are shouting for a corner, but the referee says goal kick.
มงออก ไปนะครับ อย่างน่าเสียดาย จะเป็นลูกตั้งเตะของผู้รักษาประตูนะครับวิกเตอร์บายา เปิดมา โรเบโตคาร์ลอสเก็บบอลได้ส่งมาที่ลูดิเกอร์ โดนตัดบอลโดยคาซิมิโร่นะครับเปิดด้านขวามาสวยด้วยครับถึงคิเลียนบาเบ้
Now the breakaway.
ว่าไงโอ้โหลูเบตอสยัง ลูเบตอสว่าสันโรเบโตคาร์ลอสยังเบียดได้นะครับ
And that is out of play.
โรเบตอสก็มา ครับดีแคนไลท์ทุ่มให้โรเบโตคาร์ลอสจังหวะนี้ ส่งมาวา ลาน
Rafael Varane.
ลูดิเกอร์ ริเจม คริสเตียโนโรนัลโดนะครับมาที่แฟรงค์แลมพาร์ดนะเปิดมาลูกนี้
That's been cut out, well played.
เตโอเฮอร์นันเดสเบียด
Neymar.
ยังแข็งแกร่งนะโอ้แต่ว่าคาเซมิโร่ตัดบอลได้ ดีแคนไลท์ยกมา
Well, the less said about that pass, the better.
ไม่ดีนะ ครับ เนต้าว่าไง
Rice gives his colleague a guilty look.
เดวิดลา บาฟาบิ โย
Ah, he made it look a bit predictable.
เปิดมาด้านขวานะครับคีริยานเอ็มบัปเบ้นะครับสปีดมาจังหวะนี้เปิดหรือไม่เปิดหรือไม่ล็อกล็อกล็อกว่าไงโอ้โห
He's got away. Mbappe. No, there's no going past him this time.
วาลานเข้าบอลได้ดีมากเลยครับ มาที่ดิเคียนไลท์
Rice.
ดีเคียน ไลท์
Now looking to orchestrate a counter.
มาที่ แลมพาร์ดเปิดมาด้านขวาอย่างสวยคริสเตียโนโรนัลโดว่ายังไงเปิดมาลูกนี้โอ้โหเข้าซองวิกเตอร์บายานะครับ
Shifted upfield. Cristiano Ronaldo. He is through here. Into the box.
แล้วก็เปิดยาวขึ้นมา ลาเฟลวารานนะครับมาที่คริสเตียนบาเบ้อีกครั้งแต่ว่าดิ แคนไลท์ยัง
Now who's going to be first to this?
สกัดบอลได้นะครับมาคินยอสก็ไม่ทันนะ ครับบอลออกข้างนะครับ
Ball's gone out of play.
บุรีรัมย์เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ โดยโรเบโต คาร์ลอส มาให้ดีแคนไลท์ว่าไงแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ได้ฟาบินโยยังแข็งแกร่ง
Mbappe.
อ่า
Ball's out. It'll be a throw in again.
เตะวืดนะครับ คิริยาน เอ็มบัปเบ้ มาครับโรเบโต คาร์ลอสจะทุ่มนะครับ ต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับสำหรับบุรีรัมย์เพื่อเลื่อนชั้นไปดิวิชั่นสามนะครับ
Roberto Carlos. Lampard.
ถือว่ากดดันมากนะครับ เสมอก็ไม่ได้นะ ครับเกมนี้
Bernardo Silva. And it's Fernando Torres.
โรเบโต โอ้ยไม่ใช่
Marquinhos deals with that comfortably.
ตอเรสนะ ครับฟาร์นันโด ตอเรส ลิดเจม
And out to safety.
ฮาแลนด์
Good defending, albeit from an unexpected source.
ฮา แลนด์ฮาแลนด์มาที่เนย์มาร์จูเนียร์ เนย์ มาร์จูเนียร์ว่าไงล็อก
Well, it's not a surprise to see that these days, all part of a forward's duties.
หลบไม่ผ่าน โรดิเกอร์นะครับ เข้ามาได้แข็งแกร่งมากครับสำหรับโรดิเกอร์
And that's definitely not his best.
แฟรงค์แลมพาร์ด อ๋อหอต่อบอลสวยมากครับ
Now it's Torres.
มาที่เฟร์นันโดตอเรส
That's a shade optimistic.
มากินยอดตัดบอลได้ ว่าไงฮาแลนด์ นะครับ บอลตกมาอยู่ที่ลิดเจมส์นะ เปิดบอลยาวขึ้นไป
Out to the right.
ไม่ถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โดนตัดบอลได้มาที่เนย์มาเนย์มาก็โดนตัดบอลได้จากคาเซมิโร่ นะครับคริสเตียโนโรนัลโดไปแล้วติดสปีดติดเครื่องไปเทโอว่าไง
Oh, played through for the wide man.
เปิดมาลูกนี้ อื้อหือไม่ได้ครับผม
There is the half-time whistle.
อ่า สำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับเสมอกัน
Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it.
ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะครับโอกาสยิงไม่มี นะครับ
Plenty for the key figures to mull over,
บุรีรัมย์ ครองบอลได้เล็กน้อยนะครับบุรีรัมย์เป็นการแก้เกมนะครับ
but it remains goalless. So your views on the first half?
เปลี่ยนเมสซี่ลงมา
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
แทนคริสเตียโนโรนัล โดหรือเปล่า อ๋อ ไม่เอานะครับ ชานซานโซลงมา
Nothing has been created for them. I think the service has been extremely poor.
ก็บู โน่นะครับ เปลี่ยนแทนแฟรงค์แลม พาร์ด
So they head in no further forward.
อาเลกาโนกานา โชแทนคิริยันบับเบ้นะครับ
The score here, still nil nil.
แล้วก็ ลูมินิเก้แทน เฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ
Substitution.
เริ่มเกมครึ่งเวลาหลังครับ ลูมินิเก้ เคลียร์ บอลนะครับ
And the second half gets underway.
ดิแคนไลท์ส่งไม้คาร์ลอสส่ง
Nil-nil then, and we're back underway.
กานาโช ดิแคนไลท์โอ้โหส่งไม่โอ้โหส่งไม่ดีครับดิแคนไลท์ ที่เบร์นาโดซิวาตัดโดนตัดบอลนะครับไม่ได้ลูมินิเก้โอ้โห
Bernardo Silva. Rummenigge.
ฟาบินโย
Buriram United come out of the tunnel having either got a change at uh, half-time.
ดิเจมตัดมาได้ ไม่ ได้นะครับ เนมาจูเนียร์ได้ติดสปีดมาแล้ว
Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter.
ครับ ไปยังไง ครับ ตัดบอลเข้าในครับหลอกสวยแต่ว่า
And it's Fabinho.
แต่ว่าโดนคาเซมิโร่ตัดบอลได้นะครับสวนนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Garnacho.
แต่ไม่ได้โดนตัดอ่า
No, that was never going to make it.
ลูมินิเอไป
Alaba has been pulled there, it's foul.
ทำฟาวล์นะครับ จังหวะนี้ อาราบาจะเป็นคนเล่นบอลนะครับ ส่งสั้นฟรีคิกมาที่เต โอเตโอออกมาซ้าย
Out to the left it goes.
ไม่ได้นะครับ
Hernandez really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
อ่าชาน โซชานโซ ชานโซ ติดสปีดนะครับจังหวะนี้ส่งให้ลู มินิเก้โอ้โห โดนฟาบินโญตัดบอลแต่ว่าลูมินิเก้ได้บอล โอ้โหกดผิดนะ
Fabinho promptly onto that, and that is that.
ครับจังหวะ นี้ มาที่ราฟาเอล วารานตัดบอลได้เหมือนเดิมครับ
Just didn't work out for the run that he made.
แล้วก็ ลูดิเกอร์ คาเซมิโล
Botafogo clearly should have gone for the easier pass.
โดนตัด บอลได้โดยคาเซมิโลนะครับ
Now they'll have to quickly regroup.
วาราน มาที่ฝั่งขวาล่างนะครับ อืมติดสปีดมา
He's shifting through the gears here.
แล้วจาดอน ซานโซ จาดอนซานโซเปิดมาตรงนี้ลู มินิยิง
Lovely ball and a real chance now.
โอ้โหไม่ได้นะครับ โอ้โห ออกไปขวาแล้วครับ
Mbappe.
สำหรับทีมตาดาว
Mbappe carries the ball down the right.
เปิดมาครับ
Oh, it's corner.
สวยด้วยนะครับฮาเลน ฮาเลนได้บอลแข็งแกร่งไหมโอ้โหไม่ผ่านวาราน
And he's onside. Here's a corner.
แต่ได้ลูกเตะมุมอยู่นะครับ เป็นลูกตั้งเตะของทีมตา ดาวโดยเนมา
Botafogo with their first corner.
จูเนียร์นะครับ
The first in the game for either side, actually.
เนมาจูเนียร์ว่ายังไง เปิดมาลูกนี้ คาเซมิโร่มงไม่ได้นะ ครับโดยลิ
Well, he got rid because he was under pressure.
เจมเคลียร์ออกมานะครับ โอ้โหสวนได้นะครับ
Buriram United can start a counter here.
จังหวะ นี้ มาแล้ว มาแล้วโอ้โหลูมิที่หลุดเดียวครับช่วงนี้หลุดเดียว
Big chance!
มาว่าไง
Must Rummenigge!
ยิง โอ้โห ไม่เข้านะครับ
And that's what you call inspired goalkeeping.
จังหวะ นี้ น่าเสียดายนะครับ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ถ้าขึ้นนำ โอกาส นี่ อะไรอะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าได้ลูก เตะมุมนะครับโรเบโต
Rafael Varane bustling and very visible inside the box.
คาร์ลอสเปิดมา อือ หื
Well, I can imagine it's going to be quite a scramble for the ball, but we know who has the magnetic impact.
อคา เซมิโร่ว่ายังไง โดนตัด บอลโดยฮาแลนด์ ดิเจมได้บอลอยู่
And now a sudden chance to counter.
มาลูก นี้ไว้ไงโอ้โห ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ยิงเลยนะครับ ดิเจม
Alaba gets it clear.
โดนตัดบอลไป อ่า ยัง ตัดบอลได้อยู่ครับลูดิเกอร์
Too happy to take that back.
ดิเจม มาที่เจดัน
That's positional gold,
ซานโซ
the utilisation of space.
เลี้ยงไม่ผ่านนะโอ้โหอาราบา แข็งแกร่งนะครับ
Buriram United
แต่ว่า ดิแคนไลท์ยังตัด
merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
บอลได้ส่งไป โอ้ โหติดเบเนอร์ ซีวานะครับ ฮาแลนด์ติดสปีดมาอย่างนี้ลูดิเกอร์ว่าไง
It means an awful lot, obviously.
โอ้โห สบายสบายครับลูดิเกอร์บอก
Gently done.
อเลฮานโด กานาโช โอ้โห
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ว่าไงคาเซมิโร่คาเซมิโร่คาเซมิ
This game could yet yield a winner.
โร่โดนตัดบอลได้โดยดีแคนไลท์ กานาโช โอ้โห ส่งบอลไม่ได้ครับ โดนแซะไป
And they can counter here.
ก่อนนะครับ
And the pass is intercepted.
บอลอยู่ที่คาเซมิโร่ เปิดมาติดฟาบิน โย
That is one way to stop him.
โอ้โห ไป ตัดฟาวล์
No, he's not played the ball, that's a foul.
ด้วยนะครับสำหรับคาเซมิโร่นะครับ
Well, that looks like a final warning.
โดนค่า โทษนะไม่โดน นะครับนี่
Still no card.
ไปตัดฟาวล์นะครับ
He's a lucky boy.
ลูกนี้
I've seen cards issued for less. Here's hoping he stays out of further trouble.
อาราบาจะเล่นบอลนะครับ เปิดมาให้แก่คาริมเบนเซม่า ไม่ได้นะครับ อื้อหือ ส่งบอลผ่านเบนเซม่า
Look, there has to be more urgency here.
มา
The ball has to get to the The other end much faster.
ไปแล้วนะวารานว่ายังไงวารานลูกนี้ แข็งแกร่งไหมโอ้โหเบียดเมสซูเตโอนะความเร็วหมดแล้วครับวา ราน
Well, both sides
ความอึด ไม่มีแล้วครับ
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ถึงช่วงท้ายเกม ลีเยียนบอบ เบ้ ต้องการ สามคะแนนเท่านั้นครับสำหรับบุรีรัมย์นะครับในเกมนี้
Oh, they could be caught out here.
แต่ว่าหมดเวลานะโอ้โห
And that's that. And stalemate.
เสมอกันศูนย์ประตู ต่อศูนย์
One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
นะครับ น่าเสียดายจริงๆครับเกม นี้บุรีรัมย์โอกาสยิงหนึ่งครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมากจริงๆนะครับ ยังอยู่ดิวิชั่นสี่เหมือนเดิมนะครับ ขาดแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ขอขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเจอแน่ครับดิวิชั่นสามครับผมเจอแน่